สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ตอบให้เคลียร์วันนี้นะครับ พบกับผมเสกสมแจ้งจิตนะฮะ วันนี้ ไม่ได้มาคนเดียวครับ เพราะว่าเข้าสู่โหมดการเมืองโดยเฉพาะเรื่องของสว เริ่มเปิดรับสมัครวันแรกอย่างเป็นทางการนะฮะ บางจังหวัดก็เริ่มมี บางจังหวัดก็ยังไม่มี แต่ว่าที่แน่ๆฮะ สนามเลือกตั้ง ท้องถิ่นระดับจังหวัดก็น่าลุ้นไม่แพ้กัน ช่วงวันหยุดที่ผ่านมาผมลงพื้นที่ไปที่สุพรรณบุรีนะครับ สุพรรณบุรีถือว่าเป็นพื้นที่ของบ้านใหญ่และคนใกล้ตัว ปรากฏว่าสุพรรณบุรีนี่นะฮะ เป็นพื้นที่ที่ทางอดีตนายกอบจ ที่ ดำรงตำแหน่งมา ยี่สิบ ปี ชนกับ ที่ปรึกษารัฐมนตรีท็อปนะครับ แล้วดูเหมือนว่าหลายคนตั้งข้อสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมบ้านใหญ่ส่งชนกันเอง พรุ่งนี้เดี๋ยวมาไขคำตอบกับอาจารย์นพพรฮะ แต่ว่าเรื่องของสนามเลือกตั้ง ท้องถิ่นระดับจังหวัดที่หลายคนจับตามากที่สุดนะครับ แล้วก็หลายคนเพ่งเล็งมากที่สุดตอนนี้คือที่ตราดฮะ พื้นที่ตราดเนี่ยเป็นพื้นที่เกษตรกรรมประมงและการท่องเที่ยวที่นั่นมีสสหนึ่งคนนะครับ แล้วก็การเปิดตัวของว่าที่ผู้สมัครนายกอบจที่นั่นดูเหมือนว่า มีความคึกคักพอสมควร วันนี้ฮะ ผมได้รับเกียรติจากว่าที่ผู้สมัครนายกอบจตราดมานั่งจัดรายการสดกับเราที่นี่ฮะไม่ใช่ใครที่ไหนที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดี คุณชลธีนุ่มหนูครับอดีตมือปราบทุเรียนอ่อนอดีตผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่หก
ครับ
มาดูกันว่าสวัสดีครับผอ.ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาดูกันว่าอะไรเป็นเหตุที่ทำให้ตัดสินใจลงเล่นการเมือง เพราะอะไรครับผอ.
เอ่อคือหลังจากลาออกจากราชการมาก็มา
อืม
เป็นชาวสวนทุเรียน
อืม
อยู่สักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ได้รับความไว้ไว้วางใจ
ครับ
จาก เอ่อพี่น้องเกษตรกรชาวสวนทุเรียน
อืม
นะครับให้ ดำรงตำแหน่งนายกสมาพันธ์
ครับ
ชาวสวนทุเรียนไทยภาคตะวันออกนะครับ
อืม
ก็ ก็เห็นว่าในส่วนของพื้นที่จังหวัดตราดเนี่ยนะครับเป็นจังหวัดที่เป็นพื้นที่เกษตรกรรม
อืม ครับ
แล้วก็เป็นแหล่งผลิตทุเรียน ส่งออก
อืม
นะครับส่งออกแล้วก็เป็นจังหวัดที่มีความสำคัญ
อืม
กับการส่งออกทุเรียน เออผมมองว่าจังหวัดตราดเนี่ยสำคัญที่สุด
อืม
นะครับในการส่งออกทุเรียนถึงแม้ว่าจะมีปริมาณ ผลผลิตทุเรียนอยู่แค่ประมาณแสนตัน
อืม
แสนตันแต่ว่าในจำนวนแสนตันของทุเรียนจังหวัดตราดเนี่ยมันส่งผลกระทบกับทุเรียนทั้งประเทศ
ครับ
ก็คือเพราะว่าตราดเนี่ยเป็นแหล่งที่ทุเรียนออกก่อน
อืม
จังหวัดอื่น นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราทำ คุณภาพของทุเรียนจังหวัดตราด
อืม
ได้ดีเนี่ยนะครับก็จะทำให้จังหวัดอื่นได้รับอานิสงส์รวมถึงทั้งประเทศไทยไปด้วย
ครับ
นะครับก็เลยมองเห็นว่า เอ่อที่ผ่านมาเนี่ย ในส่วนของท้องถิ่น นะครับของท้องถิ่นเนี่ย ไม่ได้ให้ความ สำคัญกับเรื่องการเกษตร
อืม
เท่าที่ควร
อืม
นะครับก็คือการเกษตรเนี่ยจะถูกถูกมองข้ามนะครับ
อืม
งบของท้องถิ่นโดยส่วนใหญ่ก็จะไปใช้ในเรื่องของการก่อสร้าง
อืม
นะการทำทำโครงสร้างพื้นฐานแบบเป็นส่วนใหญ่
โครงสร้างพื้นฐาน อืม
ซึ่ง ผมมองว่า เรื่องของเกษตรเนี่ยเป็นเรื่องปากท้องแล้วก็การทำมาหากิน
ครับ
นะครับแล้วก็จังหวัดตราดที่เป็นบ้านเกิดของผมเองเนี่ยก็ขับเคลื่อนด้วย เศรษฐกิจ ที่มีสี่เสาหลักก็คือเกษตรประมง
อืม
การท่องเที่ยวแล้วก็การค้าชายแดน
ท่องเที่ยว อืม
นะครับแต่ว่า เรื่องของการเกษตรการประมงอะไรพวกนี้ก็ก็ถูกถูกมองข้าม
อืม
ตลอด ทุกวันนี้พี่น้อง เกษตรกรก็ยังมีปัญหาเรื่องของน้ำไม่พอบ้าง
อืม
น้ำน้ำไม่พอบ้างน้ำท่วม
อืม
หน้าแล้งก็น้ำแห้ง
แล้งเลย
หน้าฝนก็น้ำท่วม
อืม
ผลผลราคาสินค้าก็บางบางชนิดนะ
ครับ
ก็อย่างเช่นเงาะหรือมังคุดนะก็ราคาตกต่ำ
อืม อืม
นะก็จะมีแต่ทุเรียนซึ่งราคาดี
อืม
แต่ในราคาดีเนี่ยมันก็มีสิ่งอื่นที่มัน
ปัจจัยอื่นน่ะ
มันมีสิ่งอื่นที่มันเป็นมันเป็นปัญหาที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้า
อืม
นะครับซึ่งมันจะต้องมีการดูแล กันตั้งแต่วันนี้ต้นไปเนี่ยนะครับ มีปัญหาหลายๆอย่างนะเรื่องของการเกษตรที่เป็นรับการดูแลก็เลยคิดว่า เอ่อก็เลย คิดว่าถ้ามันมีโอกาส
อืม
ได้ได้เข้ามามาทำงานในส่วนของท้องถิ่นเนี่ย
ครับ
เราจะมาวางรากฐานเรื่องของการเกษตร
อืม อืม
ให้กับพี่น้องเกษตรกร นะครับ ในจังหวัดตราด
ครับ
นะครับ ก็วางรากฐานไว้ก่อนนะครับแล้วก็
อืม
เอ่อเมื่อเราวางรากฐานอะไรเสร็จหมดภาระหน้าที่เราก็กลับมาทำสวนเหมือนเดิม
อืม
นะคือในในขณะที่เรายังมียังมีกำลังกายยังมีแรงใจที่จะจะทำให้เพื่อส่วนรวมได้
ครับ
นะครับก็คิดว่าเออก็ทำซะตอนนี้นะครับแล้วก็ หมดภารกิจเราก็กลับมา
คือหลายคนที่ลงเล่นการเมืองอันนี้เราต้องยอมรับคือการเมืองอาชีพกับการเมืองเพราะว่าเอยอยากให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงหลายคนที่ลงเล่นการเมืองอ่ะส่วนใหญ่จะเล่นพอหมดวาระก็จะเล่นต่อเล่นต่อบางที่สิบปียี่สิบปีผอจะเป็นแบบนั้นไหม
เออผมอยากเข้ามาเปลี่ยนแค่นั้นเองนะครับผมอยากเข้ามา
เปลี่ยนหมายถึงกี่ปีให้ให้ตัวให้เวลาตัวเองไว้
เอ่อสี่ปี นะครับแต่จริงๆผมอยากแค่อยู่แค่สี่ปี
อืม
จบนะครับแล้วก็ หลังจากพอผมคิดว่าสี่ปีเนี่ยผมก็เกษียณพอดี
ครับ
เอ่อเกษียณมาเถอะถ้าอยู่ในราชการผมก็จะเกษียณอยู่พอดี
อืม
นะครับเกษียณก็ เสร็จแล้วก็จะส่งมอบให้กับคนรุ่นใหม่
อืม
นะครับอันนี้คือความตั้งใจ
อืม
นะไม่ได้คิดว่าจะมามามาอยู่นาน
อืม
นะหรือว่าสืบทอดเพราะว่าการมาเข้ามาสู่ในการเมืองครั้งนี้ เอ่อมันไม่ได้มาเพื่อที่จะมาหวังมีอำนาจ
อืม
นะหรือว่ามีตำแหน่ง อะไรทุกที่แต่ว่าอยากเข้ามา เอ่อเปลี่ยน
ครับ
นะครับคือคืออยากจะมาทำทำให้มันดีกว่าที่ที่เป็นอยู่ตอนนี้
อืม
นะครับแล้วก็อยากจะมาวางพื้นฐานโดยเฉพาะ เอ่อผมมองเรื่องที่สำคัญที่จะกระทบกับพี่น้องเกษตรกร
อืม
ของจังหวัดตราดในในห้าปีข้างหน้าเนี่ย
ครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องน้ำ
อืม
นะครับเพราะว่าตอนนี้โลกโลกมันร้อนขึ้น
อืม
น้ำก็จะแห้ง ถ้าไม่มีใครเข้ามาจัดการหรือดูแลเรื่องนี้
อืม
ปัญหานี้มันก็จะจะเป็นเหมือนเดิม
อืม
เหมือนที่ผ่านมาเหมือนเดิม
อืม
นะครับแล้วก็ถ้าไม่มีใครมาดูแลเรื่องคุณภาพทุเรียน
อืม
นะครับปัญหาต่อมาคือต่อไปทุเรียนเราก็จะถูกเวียดนาม
อืม
แย่งชิงตลาดเข้าไปได้
อืม
และถ้ามีโอกาสเข้ามาเนี่ยก็จะมาดูหลักๆก็คือเรื่องของแหล่งน้ำ
ครับ
นะครับเอาน้ำให้มันพอใช้
อืม อืม
ดูเรื่องคุณภาพของผลไม้
อืม
ของจังหวัดตราดไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเป็นมังคุดเป็นเงาะ มาสร้างโอกาส มาสร้างโอกาสให้กับ ประชาชนที่ทำมาหากิน
อืม
ให้เขามีโอกาสในการที่จะทำมาหากินมากขึ้น
ครับ
ยกตัวอย่างเช่น อยากจะทำโรงเรียนเกษตรกร
อืม
ให้กับลูกหลานของเกษตรกรที่ที่จบจากที่อื่นจากบ้านอื่นกลับเข้ามาจังหวัดตราดเนี่ย
อืม
ได้มีแหล่งที่จะมาเรียนรู้ศึกษาวิชา
อืม
เพื่อจะมาพัฒนาเรื่องของอาชีพในการทำสวน อยากจะทำห้องปฏิบัติการวิเคราะห์
อืมอืม
ดินปุ๋ย
อืม
นะครับให้กับเกษตรกร
ครับ
อยากจะให้มีสถานีตรวจวัดอากาศในระดับของหมู่บ้านหรือตำบล
อืม
นะครับแล้วก็ เรื่องของโรงงานแปรรูป
อืม
นะโรงงานแปรรูปที่จะต้องสร้างไว้สำหรับการแปรรูปผลผลิตที่มันราคาตกต่ำ
ครับ
อย่างเช่นมังคุดหรือเงาะ
อืม
นะครับเอามาทำเป็น สุราก้าวหน้า
อืม
ตามนโยบายของพรรคก้าวไกลที่ผมสังกัดอยู่
อืม อืม
นะครับอันนี้ก็คือสิ่งในเรื่องของการเกษตร
อืม
ก็จะมีหลายๆนโยบายที่ที่ที่วางไว้รวมทั้งเรื่องของประมงด้วย
อืม
นะครับประมงนี่ก็สำคัญมาก
ครับ
ก็อยากจะมาคืนชีวิตให้กับชาวประมงที่ได้รับผลกระทบ
อืม
จากการออกกฎระเบียบของรัฐบาลส่วนกลางในในช่วงเก้าปีสิบปีที่ผ่านมาตรงนี้
ครับ
นะครับแล้วก็รวมถึงเรื่องของการท่องเที่ยวการค้าชายแดนพวกนี้นะครับเราก็จะ เอ่อให้มันมีการดูแลอย่างชัดเจนเพราะที่ผ่านมาเนี่ยท้องถิ่นก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องแบบนี้แต่ผมเข้าไปเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่ผมอยากทำก็คือหนึ่งตั้งกองเกษตร
อืม อืม อืม
และประมง
ครับ
นะครับ ให้มันมีหน่วยงานรับผิดชอบอยู่ในในอบจ
อืม
นะมีกองเกษตรกองประมงมีกองท่องเที่ยวและกองค้าชายแดน
ครับ
อ่าซึ่งเป็นเรื่อง ที่เป็นกองที่จะเข้ามาดูแลเรื่องปากท้องแล้วก็การทำมาหากินของพี่น้องคนตราด
อืม ครับ
ของเรานะครับแล้วก็รวมถึงเรื่องของที่อยากจะทำมากก็คือเรื่องด้านสาธารณสุข
อืม
เพราะตอนนี้ใน ในจังหวัดตราดของเราเนี่ยก็เข้าสังคมผู้สูงอายุ
ครับ
นะครับผู้สูงอายุแล้วก็ทุกวันนี้พี่น้องประชาชนชาวตราด ก็ จะต้องเวลาไปโรงพยาบาลเนี่ย
ครับ
นะครับต้องใช้เสียเวลามาก
อืม
แล้วก็แออัด
อืม
นะคนไปโรงพยาบาลเนี่ย นะครับเพราะนั้นเราทำยังไงเราจะ ยกระดับของรพสต
อืม
นะถ้าถ้าเข้าไปเนี่ยก็อาจจะไปขอเรื่องของการรับการถ่ายโอน
อืม
รพสตเข้ามาเพื่อจะยกระดับให้เป็นซุปเปอร์ปฐมภูมิ
ครับ
นะครับ เราก็จะหาคนที่มีความถนัดเรื่องของสาธารณสุขเนี่ยเข้ามาเป็นทีมบริหารซึ่งตอนนี้เราได้แล้วนะครับเราได้
อืม อืม
หมอหมอยุหมอยน
อืม
นะครับซึ่ง ซึ่งดูแลเรื่องของเอ่อ เรื่องของสุขภาพเชิงการท่องเที่ยวนะเป็นผู้ที่มีความรู้แล้วก็มีความถนัดเรื่องของสาธารณสุขเนี่ยเข้ามาเป็นทีมบริหาร
ครับ ครับ อือ ครับ
เอ่อการทำงานของผมเนี่ย นะครับผมไม่สามารถที่จะทำรู้ได้ทุกทุกด้าน
อืม
นะเพราะว่าไม่ว่าจะแต่ผมอาจจะถนัดเรื่องการเกษตรนะแต่เรื่องการท่องเที่ยวการค้าชายแดนอะไรพวกนี้ผมไม่ถนัดผมก็มีทีม
ครับ อืม
นะมีทีมบริหารที่เราเปิดตัวไปแล้ว
อืม
นะครับซึ่งอาจจะเป็นการ เป็นการเมืองท้องถิ่นในในรูปแบบมิติใหม่
ครับ
นะครับที่มีการเปิดตัวทีมบริหาร
อืม อืม
ก่อน
อืม
ก่อนการเลือกตั้ง
ครับ
เพราะปกติที่ผ่านมาคือเขาจะเลือกตั้งเสร็จแล้วได้ตัวนายกแล้ว
อืม อืม
นายกก็จะให้ตำแหน่งกับคนนู้นคนนี้
อืม
เพื่อเป็นการตอบแทน
ครับ
เอ่อตอบแทนทางการเมือง
อา อันนี้
นะ
อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยคุยอันนี้มีคนสงสัยเหมือนกัน
ครับ ครับ
คือถ้า ถ้า ถ้าดูเรื่องของโครงการ โอ้โฮ ผอ. มันเยอะมากอะนะ สิ่งที่ ผอ. บอกมา สี่ ปี ผอ. จะเป็นแค่ สี่ ปี และไอ้โครงการที่ ผอ. วาดฝันไว้เนี่ย มันจะประสบความสำเร็จไหมอะ?
คือผมมีนโยบายที่ออกมาเนี่ย ทั้งหมดสี่สิบนโยบาย
อืม
นโยบายก็จะแบ่งเป็นสาม สามด้าน
ครับ
ก็คือด้าน หนึ่งก็คือการเมืองทำการเมืองที่ดี
อืม
นะมันจะเป็นรูปแบบการเมืองท้องถิ่นแบบใหม่
ครับ
นะที่ดีก็คือ เอ่อหนึ่ง ไม่มีการทุจริตคอร์รัปชัน
อืม
นะครับคือไม่มีการโกง
ครับ
นะครับเงินภาษีทุกบาทจะต้องถูกใช้อย่างสมเหตุสมผล
อา
นะครับอันที่สองก็คือเรื่องของการโปร่งใสเนี่ยโปร่งใสก็คือเราจะให้มีสภาพลเมือง
อืม
หรือสภาประชาชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วม
ครับ อืม
แล้วก็ตรวจสอบได้อย่างเช่น
อืม
มีการถ่ายทอดสดการประชุมสภาอบจทุกครั้ง
อืม
อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบมีการบริหารงาน
อืม
การเอาแอปพลิเคชัน
อืม
นะครับเข้ามาใช้ในการ ตรวจสอบ
อืม
เราจะมีนโยบายเรื่องของตราด Smart City
ครับ
นะเอาแอปเข้ามาใช้นะครับในการทำงานหลายๆอย่าง
อืม
นะครับ แล้วก็จะเป็นอบจที่ ที่ทำงานเพื่อปากท้อง
ครับ
และการทำมาหากิน
อืม
ของพี่น้องประชาชน
อืม
นะครับอันนี้คือในเนื้อการเมืองรูปแบบใหม่
ครับ
นะครับ ด้านเศรษฐกิจนะครับเราก็จะชูเรื่องของเศรษฐกิจของจังหวัดตราดที่ดี
อืม
นะครับ ที่ดีก็เป็นเรื่องของปากท้องเนี่ยนะครับก็คือทั้งสี่ด้าน
ครับ อืม
นโยบายเรื่องเกษตรนโยบายด้านประมง
อืม
นโยบายเรื่องการท่องเที่ยวการค้าชายแดน
ครับ
จะมีนะครับ
อืม
แล้วก็สุดท้ายก็คือนโยบายด้านของ สังคมดีคนตราดมีความสุขซึ่งนโยบายด้านนี้ก็จะเป็นเรื่องของเอ่อเรื่องการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุกลุ่มคนเปราะบางดูแลเรื่องเด็กเยาวชน
ครับ อืม ครับ
นะครับเด็กเยาวชนดูแลเรื่องของเอ่อความปลอดภัย
อืม
นะความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
อืม
เอ่อเรื่องของช้างป่า
ครับ
อะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือ ก็คือนโยบายทั้งทั้ง ทั้งสามด้านนะรวมแล้วก็สี่สิบนโยบาย
อืม
ในแต่ละ นโยบายทั้งหมดเนี่ย
อืม
นะครับเราก็มีการมามาจัดว่า ร้อยวันเนี่ย
อืม
ที่เราเข้าไปร้อยวันจะทำทันที
ครับ
มีนโยบายอะไรบ้าง
อืม
หนึ่งปีที่จะต้องทำสำเร็จ
อืม
มีอะไรบ้างแล้วก็หนึ่งสมัย
อืม
ที่จะต้องทำให้บรรลุผล
อืม
มีอะไรบ้างเพราะฉะนั้นนโยบายทั้งหมดสี่สิบข้อเนี่ยได้มีการคิด
อืม
แล้วก็มีการมาระดมสมอง
อืม
นะครับ ทำกันในทีมบริหาร
ครับ
นะครับแล้วก็ผ่านการ ผ่านการคัดกรอง
อืม
มาแล้วว่ามันเป็นนโยบายที่ทำได้จริง
อืม ครับ
ไม่ใช่นโยบายที่ที่เพ้อฝัน
อืม
ทุกอย่างมีข้อมูลมี อะไรที่จะมายืนยันว่าทำได้
อืม
นะครับตอนนี้ว่าถามว่าถ้ามันทำไม่สำเร็จ ผมยกตัวอย่างเช่น นโยบายเรื่องของ โครงข่ายท่อส่งน้ำ
อืม ครับ
จากแหล่งน้ำสู่แหล่งผลิต ทั่วจังหวัดตราดเนี่ย
อืม อืม
ในสี่ปีเนี่ยมันคงทำไม่ได้ทั้งหมด
ครับ
ทั้งจังหวัดตราด
อืม
แต่สิ่งที่เราจะได้ก็คือพิมพ์เขียว
อืม
นะพิมพ์เขียวที่จะต้องทำให้เสร็จ
อืม
ว่าในเรื่องของโครงข่ายท่อน้ำในจังหวัดตราดเนี่ย เมื่อมีพิมพ์เขียววางหรือเป็นแผนแม่บทของน้ำไว้แล้วเนี่ย
อืม
นะ ผู้บริหารรุ่นต่อไปที่จะเข้ามาเนี่ยก็ต้องเดินตามพิมพ์เขียวตรงนี้
อืม
นะครับแต่ว่าเรา
เหมือนยุทธศาสตร์ชาติเลยนะ
อ่าครับแต่ว่าเราก็จะทำให้มัน ให้ได้มากที่สุด
อืม
ในในในสี่สมัยในสี่ปีที่ที่จะเข้าไปเนี่ย
อืม
โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงกับเรื่องของการขาดน้ำ
ครับ
แล้วก็พื้นที่ที่เร่งด่วน
อืม
ที่จะเจอปัญหาผมยกตัวอย่างเช่นในจังหวัดตราดเนี่ย เอ่อมันมีประตูกั้นน้ำ
อืม
ของชลประทานนะชลประทานโครงการชลประทานจังหวัดตราดเนี่ย
อืม
ที่ส่งมอบให้ท้องถิ่น
ครับ
หลายประตูเนี่ยชำรุด นะชำรุดก็ไม่สามารถกั้นน้ำเค็มได้
อืม
นะก็ทำให้น้ำเค็มเนี่ยมันทะลักเข้ามา
อืม
มาปนกับน้ำจืดแล้วพอเกษตรกรเอาไปรดต้นทุเรียนสวนทุเรียนก็ตาย
อืม
อันนี้คือปัญหาเร่งด่วนที่จะต้อง ที่ก็แก้ไขเพราะมันกระทบกับการทำมาหากิน
อืม
นะครับแล้วก็ท่อน้ำเนี่ย เอ่อ ในในท้องถิ่นเนี่ยคือระดับตำบลเนี่ยก็จะมีการมีโครงการของตำบลอยู่แล้ว
อืม
นะฮะแต่ว่าตำบล ก็จะแยกกันเป็นเอกเทศ
อืม
นะครับคือตำบลนี้ก็ดูแลเฉพาะของตำบลตัวเองนะอบตตำบลนี้ก็ดูแลตำบลนี้แต่
ครับ
ในในส่วนของท่อน้ำที่มันจะต้องผ่าน ในหลายๆตำบลเนี่ย
อืม
มันก็เป็นหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัด
ครับ
ที่จะต้องมาดูแลภาพรวม
อืม
นะครับอันนี้คือภาระที่เราต้องไปทำเราก็จะ โครงการแบบนี้ผมไม่ได้คิดว่าพอผมเข้าไปแล้ว ถึงจะไปทำแต่เราจะเริ่มก่อนที่จะ ที่จะสมัคร
อืม
นายกอบจ
อืม
เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับอันนี้อาจจะต้องเข้าไป
อืม
คุยกับ คุยกับทีละตำบล
อืม
นะครับให้ดูว่าแผนตำบลเนี่ยมีมีแผนเรื่องน้ำไว้อย่างไร
อืม
นะพอเราเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะเอาแผนของแต่ละตำบลเนี่ยมาเชื่อมกัน
อืม
มามาผูก
อืม
รวมเข้าด้วยกันเป็นพิมพ์เขียวของ
อืม
จังหวัด
อืม
นะฮะอันนี้ก็จะทำจะทำก่อนล่วงหน้าเลย
อืม
นะครับก็คือทำทันทีหลังจากที่ หลังจากที่เปิดตัวเนี่ยก็นี่เริ่มวางแผนแล้วว่า
อืม อืม
จะเริ่มเข้าไปที่ตำบลในตำบลไหน
อืม
นะครับ
คือการทำงานกับข้าราชการ ก็ ก็ยากเหมือนกันนะ เพราะว่าเอาจริง
ครับ
ๆ คือ ผอ. เข้าไปก็ในฐานะ ถ้าสมมุติได้
อืม
ก็เข้าไปในฐานะนักการเมือง
ครับ
ทีเนี้ยข้าราชการที่อยู่เก่า ผอ. จะทำยังไงที่จะจูนกันให้ได้อะ
คือผมมองว่าถึงทุกคนที่อยู่ใน ในในในหน่วยงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นหรือเป็นราชการเนี่ย
อืม อืม
ถ้าทุกคนมีเป้าหมายเดียวกัน
ครับ
นะเป้าหมายเดียวกันก็คือทำงานเพื่อ ประชาชน
อืม
นะครับผมว่าอันนี้ไม่ยากนะฮะเพราะว่าเป้าหมายเราเหมือนกัน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการประจำหรือเป็นนักการเมือง นะที่เข้ามาเนี่ยแต่ถ้ามีเป้าหมาย เดียวกันว่าคือต้องการทำงานเพื่อประชาชนนะเราก็สามารถจะจูนเข้าด้วยกันได้นะครับอันนี้คิดว่าไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องที่ที่หนักใจนะ
อืม ครับ สี่ ปีคิดว่าสิ่งที่เราคาดหวังว่าอยากให้มันเปลี่ยน ผอ. ตั้งใจไว้ประมาณสักแค่ไหน
คือเรา ก็คิดว่าเราจะทำให้มันได้ได้มากที่สุดเท่าที่เปลี่ยนนะฮะก็
อืม
เอ่อก็ก็อยากจะตอนนี้เรายังคาดหวังอะไรไม่ได้นะครับก็คง แต่ว่าในนโยบายที่เราวางไว้เนี่ย
อืม
นโยบายเนี่ยได้ได้มีการ ได้มีการไปทำโฟกัส
อืม
ในแต่ละแต่ละกลุ่มแล้ว
อืม
นะผ่านการ ผ่านการเห็นชอบนะฮะของคนโดยส่วนใหญ่แล้ว
อืม
นะแล้วพอเราเปิดเผยนโยบายต่อสาธารณชนไปแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ให้ประชาชนเนี่ย ได้มาแสดงความคิดเห็นหรือว่าชื่นชอบนโยบายไหนนะครับตอนนี้เราก็จะเดินตาม
อืม
ตามรถแมพที่เราวางไว้ว่า
อืม
เราจะทำนโยบายตรงไหนตรงไหนก่อน
อืม
นะครับอันนี้คิดว่าก็จะทำให้ได้ตามรถแมพ
อืม
ที่ที่วางไว้อันนี้มันมีเป้าหมายอยู่ชัดเจนอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ
ครับ คือหลายคนก็มองว่าจริง ๆ เป็นข้าราชการเกษียณแล้วลาออกแล้วก็พอ ทำไมวินาทีนั้นตัดสินใจคิดลงมา เอ้ย มันต้องเอาจริงอ่ะ
คือจริงๆแล้วก็ต้องต้องบอกจริงนะไม่ได้ตั้งใจ นะฮะไม่ได้ไม่ได้มีความตั้งใจว่าจะต้องมาทำตรงนี้
อืม อืม
นะแต่ว่าพอ พอมันมีพอเข้ามา ทำงานร่วมกับทางสส
อืม
นะครับซึ่งเป็นสส
พี่ชายอ่ะ อืม
สสศักดินัยนุ่มหนูแล้วเนี่ย
อืม
ก็ก็เห็นว่า เอ่อถ้าท้องถิ่นกับสสเนี่ยนะครับไป
ไปคนละทาง
ไปคนละทางเนี่ย
อืม
มันไม่ได้เกิดผลดีกับการพัฒนาของจังหวัดเรา
อืม
นะครับแต่ถ้าเราร่วมมือกันทำนะฮะร่วมมือกันทำแล้วมีประชาชนเป็นเป้าหมายมีเรื่องของจังหวัดตราดของเราเป็นเป็นเป้าหมายที่เราอยากให้มันไปในทิศทางที่เราต้องการเนี่ย
อืม ครับ
นะครับก็ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคนะครับก็ลองเข้ามา
อืม
ทำดูตรงนี้นะครับว่าถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้ได้เนี่ยจังหวัดตราดมันจะดีขึ้นขนาดไหน
อืม
นะครับ
ไม่กลัวข้อครหาแล้วฮะ ว่าจะเป็นสุดท้ายมันก็จะ ถูกครหาว่าเป็นสภาพี่น้อง
เออผมมองว่าในในส่วนของตรงนี้นะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กลัวตรงนั้นนะครับคืออยากให้พี่น้องคนตราดเนี่ยมองถึงเรื่องการทำงานมากกว่า
อืม อืม
นะฮะอย่างที่คุณพิธาบอกในวันเปิดตัวเนี่ย นะมันเป็นการทำงานแบบไร้รอยรอยต่อ
อืม
นะครับคือสามารถที่จะเชื่อมโยงแล้วก็ทำให้ภารกิจหรือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเนี่ย
อืม
มันสำเร็จผลไปได้ด้วยความรวดเร็ว
อืม อืม
อันนี้คือเป้าหมายมากกว่านะครับไม่ได้เพราะเราเข้ามาเนี่ยเราไม่ได้มองเรื่องของ ผลประโยชน์หรือว่าต้องมีตำแหน่งหรือมีอำนาจนะแต่เรามองเพื่อเพื่อที่จะเปลี่ยน
อืม อืม
นะจังหวัดตราดของเราให้มันดีขึ้น
อืม
แค่นั้นเองนะครับ
ครับ ผมว่าคือนโยบายโดยเฉพาะเรื่องของปัญหาทุเรียนถ้าผอ.เข้ามาแล้วทำตราดนำร่องอ่ะไม่มีใครเขาชอบหรอกเอาจริงนะ
ทำไมอะฮะ
ก็รู้ๆกันอยู่เรื่องทุเรียนอ่ะ
คือคืออย่างนี้ผมว่ามันก็คนที่ชอบก็มีนะคนที่เสียผลประโยชน์ก็มี
อืม อืม
เหมือนตอนแรกที่เราทำเรื่อง ทีมเล็บเกี่ยวปราบทุเรียนอ่อนเนี่ย
อืม อืม
ในช่วงแรกๆในช่วงแรกก็ได้รับ แรงต้านพอสมควรคือได้รับเสียงด่ามากกว่าเสียงชมนะแต่หลังจากที่เราทำแล้วมันประสบผลสำเร็จทำให้ราคาทุเรียนมันไม่ตก
อืม
แล้วราคามันมันดิ่งมันนิ่งหรือบางทีมันดีดขึ้นด้วยซ้ำ
ครับ
ปีปีที่สองมาก็ก็จะเห็นนะครับว่ามันมีเสียงชม
อืม
มากกว่าเสียงด่า
อืม
นะฮะเพราะว่าคนที่รับประโยชน์คือคนส่วนใหญ่
อืม
นะในทำนองเดียวกันถ้าเราไปอยู่ในท้องถิ่นอยู่ในอบจ.แล้วเราไปคุมเข้มเรื่องเรื่องทุเรียนอ่อน
อืม
ของจังหวัดตราดเนี่ย นะครับอาจจะมีคนที่เสียผลประโยชน์ก็ก็ด่าพอสมควรแต่คนที่รับผลประโยชน์คือพี่น้องเกษตรกร
อืม ครับ
นะชาวสวนจังหวัดตราดเนี่ยจะได้รับผลประโยชน์
อืม
เพราะว่าเราจะทำแบรนด์ของทุเรียนจังหวัดตราดเนี่ยให้มันเป็นเกรดพรีเมียม
อืม อืม
นะครับแล้วก็เป็นที่เอ่อเชื่อถือ
ครับ
นะทั้งตลาดส่งออกแล้วก็ในประเทศ
อืม อืม
นะผมก็วางแผนไว้แล้วว่า เราจะทำแบรนด์ตราดการันตี
อืม
นะครับคืออบจ.นี่ก็จะเข้าไปดูแลเรื่องคุณภาพ
ครับ
แล้วก็ทำแบรนด์
อืม
ทำแบรนด์ของตราดให้ได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นใครมาซื้อ ทุเรียนที่จังหวัดตราดเนี่ยเราสามารถการันตีเรื่องคุณภาพได้
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะส่งผลดีกับราคาของทุเรียนจังหวัดตราด
อืม
ไม่ใช่เฉพาะแต่จังหวัดตราดอย่างเดียวอาจจะเป็นทำให้ส่งผลต่อทุเรียนจันทบุรีถึงระยองด้วยเพราะเราเป็น
อืม
จังหวัดที่
พื้นที่แรกที่ทุเรียนออกก่อน
ออกร
อืม
ถ้าในหนึ่งแสน
ถ้าของดีไปเนี่ย มันก็คนก็มั่นใจละ
มั่นใจเรื่องคุณภาพอันนี้ผมเชื่อว่าอันนี้มันมันมีข้อดีมากกว่า
อืม
ข้อเสียแล้วประโยชน์ได้มากกว่านะทุกวันนี้เรายังเจอปัญหาเรื่องของทุเรียนอ่อน
ครับ
นะครับถึงแม้จะบอกว่าเออทุเรียนอ่อนมีอยู่แค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไปทำลาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับทำไมเราไม่ทำให้ทั้ง
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยให้มันดีแล้วทุกคนได้รับ
อืม
ค่าเรียกว่าราคาขายทุเรียน
ครับ
ที่พอๆกันไม่ใช่คนตัดอ่อนได้สามร้อย
อืม
นะครับคนตัดแก่หรือหนึ่งร้อยห้าสิบ
อืม
ทำไมเราไม่ทำให้คนทั้งร้อยคนเนี่ยได้ราคาสามร้อยเท่ากัน
อืม
นะ
นี่นี่ถามคำได้ไหมว่านโยบายที่ผอ.ไปคิดออกมาเป็นชุดเป็นสี่สิบข้อถามคนตราดยังว่าเขาอยากได้ไหม
อันนี้เราทำโฟกัสนะเราไปทำเราไปก่อนที่เราจะทำนโยบายเนี่ยเราเราไปทำเราไปไปพูดคุยในเป็นกลุ่มไปแล้ว
อืม ไปพูดคุยอ่ะเป็นกลุ่มอ่ะ อืม
นะเป็นว่าเป็นนโยบายที่เออเขาอยาก
ประมงเสร็จอ่าประมงเกษตร
อ่า ครับ
อ่าท่องเที่ยว
ท่องเที่ยว
ชายแดน
ชายแดนเรามีการเป็นการทำเอ่อเรียกว่ามีการพูดคุยกันก่อนที่จะออกมาเป็นนโยบาย
อืม อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นความต้องการของคนตราดจริงๆ
อืม
นะครับ
ย้อนกลับมาเป็นพื้นที่แรกที่มีการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครนายกอบจ.และก็เป็นที่แรกที่เปิดทีมหน้าตาผู้บริหารหมดเลยไม่ได้แบบเอ้ยเดี๋ยวเลือกได้เดี๋ยวเองเอาตำแหน่งนู้นไปเอาตำแหน่งนี้ไปนี่นี่เปลี่ยนไปเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวให้ดูเป็นแผงหน่อยเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นภาพแผงหน่อยคือหลายคนอยากรู้ผมก็อยากรู้อ่ะเนี่ยอันนี้คือทีมงานเลยใช่ไหมนี่เปิดตัวเลยใช่ไหม
อันนี้อันนี้เปิดตัวทีมบริหารเลย
อ่ะไล่ไล่ไล่ไปหน่อยได้ไหมผู้หญิงผมตั้งแต่ผู้หญิงผมยาวไปเนี่ยฮะ
ครับก็ไล่จากทางทางด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับ
อืม
คุณบิวนะครับคุณบิวนี่ก็เป็นเป็นเลขานุการกลุ่ม
อืม
Young Smart Farmer หรือชาวสวนรุ่นใหม่
อืม
เกษตรกรรุ่นใหม่
อืม
นะครับเป็นเลขานุการของเกษตรกรรุ่นใหม่จังหวัดตราดนะครับก็ทำธุรกิจท่องเที่ยวเชิงเกษตร
อืม อืม อืม
สวนเกษตรอินทรีย์
ครับ
ผลอำไพอยู่ที่อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด
อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้น
นี่นี่นี่มีแฟนยังครับ
ตัว มีนะครับ
อ๋อโอเค
ตัวนบิวเนี่ยก็จะมาดูแลเรื่องของเกษตร
อืม
นะเกษตรดูเรื่องเกษตรท่องเที่ยว
อืม
นะครับเพราะเราจะเชื่อมโยงระหว่างเกษตรกับการท่องเที่ยว
อืม
ดูเรื่องของการแปรรูปผลผลิตดูอะไรพวกนี้นะครับคนคนถัดไปก็
ครับ มาคนใส่กางเกงยีนอ่ะอืม
หมอยนต์ฮะหมอยนต์
หมอยนต์นี่ตำแหน่งอะไรฮะ
ตอนนี้จะเป็นว่าที่คุณบิวกับคุณหมอยนต์นี่จะเป็นว่าที่เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด
สองคน อืม
นะครับหมอยนต์จะมาดูเรื่องเรื่องของสาธารณสุขนะครับเรื่องของ
ท่านท่านเป็นหมอจริงๆใช่ไหมฮะ
เป็นเภสัชกรนะครับเปิดร้านขายยาแล้วก็จบมาด้านเภสัชกร
อ๋อ อืม ครับ
นะครับเกียรตินิยมเลยนะครับ
อืม
เอ่อแล้วก็ตอนนี้ก็ทำเป็นคนที่นำเอาตอนที่มีโควิดเนี่ยเป็นคนที่ที่นำเอาวัคซีน
อืม
พวกเงินโควิดเข้ามาจังหวัดตราดผลักดันคนแรกๆนะแล้วก็เป็นคนที่ไปทำเรื่องของเอ่อการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ
อืม อืม ครับ
เอ่อ wellness tourism
อืม
นะครับแล้วก็เป็นเลขานุการ เอ่อ เป็นอยู่ทำงานอยู่ใน คณะสมาคม เอ่อธุรกิจท่องเที่ยว
อือๆ
สมาคมอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของจังหวัดตราดด้วย
ครับ
นะครับ คนถัดไปก็ อันนี้เป็นว่าที่รองนายก
อือๆ
นะครับรองนายกที่จะดูแลฝ่ายเศรษฐกิจ
อืม
นะครับก็คุณแชมป์
อืม
นะครับหรือคุณจตุพัฒน์นะครับ
ครับ
เอ่อเคยเป็นอดีตรองเลขา เป็นรองเป็นอดีตรองรอง นายกเป็นรองหอการค้า
อา
อ่านะฮะ
อืม
รองหอการค้านะครับ
ครับ
หอการค้าจังหวัดตราดนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นผู้บริหารเครือตราดมั่นคงจบวิศวกรรมโยธานะครับ
อืมครับ อืม อ้อ
จบวิศวกรรมโยธาแล้วก็ ทำงานดูแลด้านเศรษฐกิจ
ครับ
เคยเป็น เคยเป็นประธาน
อืม
ของผู้ประกอบการรุ่นใหม่
อืม
ของจังหวัดตราดด้วย
อืม
นะครับ
อ่า คนซ้ายมือ ผอ.
คนต่อไปก็จะเป็น เป็นรองว่าที่รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด
คนนี้ดูด้านไหนครับ
ดูด้านสังคม
อา
นะครับเพราะเป็นอดีตนักกีฬาเยาวชน
เนี่ยนะ
จังหวัดตราด
เออ
นะครับแล้วก็ ปัจจุบันยังเป็นสจอยู่นะ
อืม
<laughs> เป็นเป็นสมาชิกสภา
จังหวัดอยู่
จังหวัดอยู่นะครับ
อืม นี่ย้ายข้างเลยนะเนี่ย
ก็เขาไม่ได้ย้าย <laughs> ไม่มีไม่มีข้างหรอกครับนะครับก็มาอยู่กับทีมทีมก้าวไกลเนี่ยเพราะว่าชอบในเรื่องของแนวคิดโนตรงกันแล้วก็เป็นผู้ที่เรียกว่า
<laughs> อา ๆ อืม แนวคิดตรงกัน อืม
กว้างขวาง
ครับ
รู้จักรู้จักคนเยอะ
อืม
นะครับรู้จักคนเยอะแล้วก็ มนุษยสัมพันธ์ดี
อืม
นะครับวันนี้ก็จะมาดูแลด้านสังคมดูแลเรื่องผู้สูงอายุ เด็กเยาวชนนะงานกีฬา
อืม อืม
อะไรต่างๆทำนองแบบนี้นะครับ
อืม
ถัดไปอีกท่านหนึ่งนะครับก็เป็นว่าที่
ครับ
ว่าที่เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด
อืม คนที่สาม
นะครับคนที่สามนี่ก็จะมาดูแล คนนี้น้องอาร์มนะครับน้องอาร์ม
อืม
ทำตอนที่ทำอยู่ที่เป็นเจ้าของกิจการ โรงงานน้ำปลาตาสามกระต่าย
อ
น้ำปลาตาสามกระต่ายเนี่ยส่งไปขาย
ืม กัมพูชา
กัมพูชาเวียดนามเพราะฉะนั้นเขาจะมีความรู้เรื่องของการค้าชายแดน
อืม อืม
นะครับแล้วก็ น้ำปลาเนี่ยต้องต้องทำมาจากประมง
อา
ก็จะให้ดูแลเรื่องค้าชายแดนเรื่องประมง
อืม
นะครับคนสุดท้ายเนี่ยนะครับทางสุภาพสุภาพสตรีคนสุดท้ายเนี่ย
ครับ
ฉายาก็คือเอฟ้าใส
อืม
นะครับอันนี้ก็มีคุกคีอยู่ในวงการท่องเที่ยวของจังหวัดตราด
อืม
มามานาน
อืม
นะครับก็เรียกว่าคร่ำหวอดในวงการท่องเที่ยวอยู่เป็นคณะกรรมการครับ
อืม
สมาคมท่องเที่ยวจังหวัดตราด
อืม อืม
นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ทำเป็น organize
ครับ
นะครับแล้วก็ เป็นมือประสานนะมือมือประสาน กับหน่วยงานต่างๆนะครับเพราะถ้าจะเห็นว่าทีมบริหารที่เราคัดมาเนี่ย
อืม อืม
ก็จะเป็นคนรุ่นใหม่
ครับ
คนรุ่นใหม่ที่มีความตั้งใจนะครับที่จะมาทำงานเพื่อจังหวัดตราด
อืม อืม